TV-MAN เป็นหนึ่งในกลุ่มของเหล่า Hardware Head หรือพวกมนุษย์หัวอุปกรณ์ ที่ปกป้องโลกและต่อต้านการรุกรานของ Skibidi Toilet เช่นเดียวกับ Cameraman และ Speakerman ลักษณะร่างกายของพวกเขาคล้ายกับมนุษย์ที่มีรูปร่างสูงประมาณ สองจุดสาม เมตร ลำตัวทั้งหมดถูกสวมไว้โดยชุดที่เป็นทางการ เสื้อเป็นสูทยาวแบบชุดโค้ทกันหนาว สไตล์วินเทจ สวมถุงมือหนัง รองเท้าหนัง ตลอดทั้งร่างกายเป็นสีเทาดำ ส่วนหัวมีลักษณะเป็นโทรทัศน์ขาวดำ รุ่นเก่าที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆจอแก้ว เขามีท่าทางสง่าผ่าเผย และดูมีความเป็นผู้นำ ทุกย่างก้าวที่เขาเดินไป จะสร้างความหวาดกลัวให้กับ Skibidi Toilet อยู่เสมอ เขาใช้การสื่อสารผ่านหน้าจอทีวี โดยจะปรากฏเป็นสัญลักษณ์รูปอีโมจิ เพื่อแสดงอารมณ์และความรู้สึก และสามารถปล่อยแสงอุลตราไวโอเลตสีม่วงใส่ศัตรู เพื่อสะกดจิตไม่ให้เคลื่อนไหวได้ พลังทำลายล้างของ TV-MAN ทรงพลังมาก และเป็นพันธมิตรที่เสริมกำลังความแข็งแกร่งให้กับฝั่ง Hardware Head มีคนพบว่า TV-MAN ปรากฏตัวมาแล้วตั้งแต่ตอนที่ สามสิบสี่ โดยส่วนใหญ่เขาจะซ่อนตัวอยู่ตามที่ต่างๆ เป็นผู้ที่คอยเตรียมพร้อมสนับสนุนอยู่ห่างๆ รอคอยโอกาสในการเข้าร่วมการต่อสู้ TV-MAN มักจะเฝ้ามองดูเหตุการณ์การต่อสู้ระหว่างพวกหัวส้วมและ Hardware Head ตัวอื่นๆอยู่เสมอ จนเมื่อ Cameraman และ Speakerman ไม่สามารถรับมือการต่อสู้ได้ไหว เขาจึงจะเข้ามาลงมือช่วยเหลือ เหตุผลที่ TV-MAN ไม่เข้าร่วมสงครามในทันที อาจเป็นเพราะพวกเขากำลังเก็บข้อมูล ศึกษาจุดอ่อนของศัตรู เตรียมกองทัพให้พร้อม พัฒนาอุปกรณ์ต่างๆของพวกเขา และสร้างไททันของตัวเอง หลังจากอยู่เบื้องหลังมานาน TV-MAN ก็ได้ปรากฏตัวเต็มรูปแบบในตอนที่ สามสิบเก้า เป็นครั้งแรก ในระหว่างที่ Cameraman กำลังเสียเปรียบคู่ต่อสู้ และกำลังจะพ่ายแพ้ TV-MAN ก็ได้เดินเข้ามาอย่างเงียบๆ จากนั้นเขาก็ปล่อยลำแสงอุลตราไวโอเลตแสงสีม่วงโจมตีใส่ Skibidi Toilet แสงสีม่วงนี้มีผลกระทบต่อพวกหัวส้วมเท่านั้น ไม่เป็นอันตรายต่อ Cameraman แต่อย่างใด Skibidi Toilet ทั้งหมดตกอยู่ในภวังค์ตาค้างไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ปกติเราจะเห็น Skibidi Toilet ยิ้มอยู่ตลอดเวลา ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เห็น Skibidi Toilet มีท่าทีหวาดกลัวขนาดนั้น พวกมันหยุดการเคลื่อนไหวไม่สามารถหนีได้ เป็นโอกาสให้ถูกกำจัดได้อย่างง่ายดาย โดยโดนดึงปุ่มโถชักโครก และ Skibidi Toilet ก็หมุนตัวหายลงไป Big TV Man หรือ Large TV Man Big TV Man เป็นตัวละครที่ปรากฏออกมาในตอนที่ สี่สิบ ของซีรีส์ Skibidi Toilet มีขนาดใหญ่กว่า TV-MAN ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ส่วนหัวของเขายังคงเป็นจอทีวีขาวดำซึ่งเชื่อมต่อกับลำคอที่เป็นก้านเล็กๆและยังมีทีวีอีกสี่เครื่องเชื่อมต่อออกมาทางด้านหลังรวมทั้งหมดแล้วเป็นจอทีวีทั้งหมดห้าเครื่อง ลักษณะรูปร่างลำตัวของ Big TV-MAN คือสวมใส่เสื้อสูทตัวใหญ่ผูกเนคไทกางเกงขายาวถุงมือรองเท้าสีเทาดำในยามปกติหน้าจอทีวีทั้งห้าเครื่องจะแสดงผลเป็นเม็ดสีขาวดำลักษณะเหมือนทีวีที่ไม่มีสัญญาณยังไม่มีข้อมูลว่าเขามีความสามารถในการสื่อสารแสดงความรู้สึกใดๆได้หรือไม่ Big TV-MAN สามารถปล่อยพลังกระพริบแสงสีขาวสว่างมากซึ่งอาจทำให้ใครก็ตามที่มองตรงไปเห็นแสบตาจนตาบอดและเสียสติได้ ในตอนที่ สี่สิบ พันธมิตรกองทัพคาเมล่าแมนและสปิเกอร์แมนกำลังต่อสู้กับ Skibidi Toilet ทั้งน้อยใหญ่มากมายพวกเขากำลังจะพ่ายแพ้ต่อการโจมตีอันบ้าคลั่งของพวกหัวส้วม คราวนี้พวกมันยกทัพใหญ่มาทั้งพวกบนฟ้าและพื้นดินโดยเฉพาะ Giant Skibidi Toilet ที่ยากจะกำจัดลงได้ ในขณะนั้นถ้าช้าไปอีกนิดเดียวคาเมล่าแมนและสปิเกอร์แมนก็คงจะพ่ายแพ้อย่างแน่นอนแต่ในที่สุดทีวีแมนสหายร่วมรบก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือและในคราวนี้เราก็ได้มาพร้อมกับอุปกรณ์ลับชิ้นสำคัญนั่นคือ Big TV-MAN หรือ Large TV-MAN นั่นเองแม้ว่าคลื่นรังสีอุลตราไวโอเลตของ TV-MAN จะมีอานุภาพทำลายล้างมากเพียงใดแต่มันมีผลเฉพาะกับ Skibidi Toilet รุ่นเล็กๆเท่านั้นถ้าหากจะต้องรบกับ Giant Skibidi Toilet ก็ต้องใช้พลังของ Big TV-MAN เข้าช่วย Big TV-MAN สามารถปล่อยลำแสงสีขาวออกจากทีวีทั้งห้าได้ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อผู้ที่มองเห็นทุกคนไม่เว้นแม้แต่เลนส์กล้องของ Cameraman TV-MAN จึงต้องมอบอุปกรณ์ป้องกันรังสีให้ Cameraman สวมเอาไว้ก่อนจะโจมตีเมื่อ Skibidi Toilet ถูกแสงสว่างของ Big TV-MAN สาดใส่พวกมันต่างตกอยู่ในภาวะช็อกและโกลาหลพวกที่อยู่บนฟ้าก็สิ้นสติตกลงมาอยู่พื้นแตกกระจายพวกที่อยู่บนพื้นก็เจ็บปวดทรมานสิ้นสภาพการต่อสู้เป็นจังหวะที่ Cameraman และ Speakerman สามารถกำจัดให้พวกมันลงกลับไปอยู่ในโถส้วมได้อย่างง่ายๆดูเหมือนว่าแสงสว่างสีขาวที่ Big TV-MAN ยิงออกมาจะมีผลกระทบเฉพาะพวก Skibidi Toilet และ Cameraman เท่านั้นส่วน Speakerman ที่ไม่ได้มีเลนส์รับแสงก็ไม่ต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันแต่อย่างใด ไททันทีวีแมนเป็นทีวีแมนรุ่นใหญ่สุดณขณะนี้มีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย เมตรปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ สี่สิบเอ็ด ร่างกายของไททันทีวีแมนยังคงอยู่ในโทนสีเทาดำเหมือนกับพรรคพวกของเขาด้วยขนาดตัวที่ใหญ่โตมโหฬารทำให้เขาเคลื่อนไหวได้ไม่เร็วนักแต่ประสิทธิภาพการทำลายล้างของเขาสูงที่สุดในบรรดาทีวีแมนและพันธมิตรของพวกเขาในตอนนี้ลักษณะรูปร่างของไททันทีวีแมนจะมีส่วนหัวเป็นทีวีซึ่งน่าจะเป็นทีวีรุ่นใหม่จอภาพเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่ด้านข้างจอจะกว้างกว่าของ TV-MAN และ Big TV-MAN เขาสวมเสื้อสูทแขนยาวและตามร่างกายยังปรากฏส่วนแหลมยื่นออกมาบริเวณไหล่และส่วนแขนคาดว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์สำหรับใช้เป็นอาวุธโจมตีศัตรูได้บริเวณกลางหน้าอกเป็นหลอดไฟสีม่วงเป็นแหล่งพลังงานของเขาเขาสามารถปล่อยลำแสงสีแดงออกจากจอภาพและสีม่วงจากหน้าอกส่งผลให้ Skibidi Toilet ทั้งเล็กใหญ่ถูกสะกดให้ฆ่าตัวเองตายได้ ในตอนที่ สี่สิบเอ็ด เราจะได้เห็นอานุภาพพลังทำลายล้างอันไร้ขีดจำกัดของไททันทีวีแมน ซึ่งในขณะนี้เขาเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาฮาร์ดแวร์เฮดหรือมนุษย์หัวอุปกรณ์ตัวอื่นๆเพียงแค่การปรากฏตัวของเขาคนเดียวก็สามารถทำให้กองทัพ Skibidi Toilet พ่ายแพ้ย่อยยับด้วยการฉายแสงออกไปเพียงครั้งเดียวเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อทีวีแมนคนหนึ่งได้ทำการล่อลวงให้กองทัพของ Skibidi Toilet เดินตามเขามาเขาแกล้งให้พวกมันเข้ามาติดกับดักพวกมันไม่รู้เลยว่าความตายกำลังรอพวกมันอยู่เมื่อพวกมันไล่ล่าทีวีแมนไปจนถึงซอกตึกแห่งหนึ่งไททันทีวีแมนก็ค่อยๆเผยโฉมออกมาจากที่หลบซ่อนหลังตึก Skibidi Toilet ที่กำลังร้องเพลงยิ้มแย้มอย่างสนุกสนานถึงกับหน้าเปลี่ยนสีในทันทีพวกมันแสดงท่าทีหวาดกลัวและรนรานอย่างชัดเจนพวกมันหลายตัวทำท่าจะหนีออกไปจากที่นั่นแต่ก็สายเกินไปไททันทีวีแมนคำรามด้วยเสียงที่ดังก้องกังวานและโจมตีด้วยพลังแสงสีแดงจากจอทีวีของเขา Skibidi Toilet ทั้งหมดที่โดนผลกระทบต่างพากันช็อกและสูญเสียการควบคุมตัวเองพวกมันเสียสติและหน้าตาบูดเบี้ยวทรมานมันโดนสะกดจิตให้ทำลายตัวมันเองแต่ละตัวต่างก็หมุนตัวเองลงกลับไปอยู่ในโถส้วมหรือไม่เช่นนั้นก็ยืดคอมาดึงปุ่มชักโครกให้ดูดตัวเองลงไป ในที่สุดไททันทีวีแมนก็ปราบกองทัพ Skibidi Toilet พวกนั้นลงได้อย่างราบคาบเหลือเพียงโถส้วมเปล่าๆซึ่งไร้พิษสงใดๆในตอนนี้ไททันทีวีแมนยังคงเป็นผู้ที่ไร้เทียมทานยังไม่มีใครสามารถโค่นล้มเขาลงได้แต่ในอนาคตก็ยังไม่แน่ว่าพวก Skibidi Toilet จะหาทางค้นพบจุดอ่อนของตัวเองได้หรือไม่มีการสันนิษฐานว่าบางทีจุดอ่อนของไททันทีวีแมนอาจอยู่ที่แสงสว่างก็เป็นได้เพราะเราจะเห็นว่าทีวีแมนทุกตัวมักจะออกมาต่อสู้เฉพาะในตอนกลางคืนอาจเป็นไปได้ว่าลำแสงที่พวกเขาใช้โจมตีจะมีผลเฉพาะในตอนไม่มีแสงอาทิตย์เท่านั้นก็เป็นได้ซึ่งความเป็นจริงจะเป็นเช่นไรนั้นก็ต้องคอยติดตามดูกันต่อไปยาวๆ Cinema Man หรือที่บางคนเรียกว่า Titan ที วี Man สองจุดศูนย์ Titan ที วี Man Upgrade Super Titan ที วี Man หรือชื่ออื่นๆอีกมากมาย แต่ชื่ออย่างเป็นทางการที่ The Fuck Boom ผู้สร้างซีรีส์ Skibidi Toilet ใช้เรียกก็คือ Cinema Man Cinema Man ได้รับการเปิดตัวในช่วงท้ายของตอนที่ สี่สิบสี่ หลังจากที่ Titan ที วี Man ถูกฝูง Skibidi Toilet รุมต่อสู้ จนเริ่มจะต้านทานไม่ไหว เขาก็ได้เพิ่มพลังอัปเกรดร่างกายให้มีความสามารถที่ทรงพลังมากขึ้น เป็นการผนึกรวมร่างระหว่าง TV-MAN กับอุปกรณ์ของสปีกเกอร์แมนต่างๆ เมื่อไททัน TV-MAN ได้รับการติดตั้งอุปกรณ์ของเฮลิคอปเตอร์สปีกเกอร์แมนเข้าที่บริเวณไหล่และกลางหน้าอก ก็ทำให้เขามีพลังเพิ่มมากขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว และกลายเป็นซีนีมาแมนโดยสมบูรณ์ ความสามารถของซีนีมาแมนมีค่อนข้างหลากหลาย อาวุธต่างๆที่เขาได้รับการติดตั้งเอาไว้ สามารถใช้งานได้อย่างรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ระยะประชิดตัว หรือระยะไกล เรียกได้ว่าเขาเป็นเครื่องจักรสังหารที่มีความเพียบพร้อมมากที่สุด ซีนีมาแมนมีเครื่องยนต์ไอพ่นติดอยู่ด้านหลังสำหรับใช้บิน ส่วนบริเวณไหล่ทั้งสองข้างและกลางอก ได้รับการติดตั้งลำโพง พลังงานขับเคลื่อนสูงที่สามารถสร้างคลื่นเสียง ที เอช เอ็กซ์ ใส่ศัตรูที่ทำให้พวกมันไม่อาจทนต้านทานไหว เสียง ที เอช เอ็กซ์ คือเสียงที่มีความถี่ สองร้อยถึงสี่ร้อย เฮิรตซ์ ถูกสร้างโดย เจมส์ เอ มูลเลอร์ ในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง มันเป็นเสียง sound effect ที่ใช้เปิดในช่วงต้นของภาพยนตร์ เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าภาพยนตร์เรื่องที่จะฉายมีการใช้ระบบเสียงแบบ ที เอช เอ็กซ์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มากในสมัยนั้น ทุกครั้งที่ Cinema Man ปล่อยพลังแสงสีแดงออกจากจอภาพ พร้อมด้วยพลังเสียงอันทรงพลัง ไม่มีพวกหัวส้วมตัวไหนสามารถทัดทานพลังเหล่านี้ได้ ความสามารถของ Cinema Man จะค่อยๆเปิดเผยมากขึ้นในแต่ละตอน อย่างเช่นในตอนที่ สี่สิบห้า เป็นการต่อสู้ระหว่าง Cinema Man กับไททันสปีกเกอร์แมนที่ติดเชื้อและถูกสะกดจิต เป็นการต่อสู้อย่างดุเดือดสูสีมาก แม้ว่าไททันสปีกเกอร์แมนจะยิงลำแสงใส่ Cinema Man หลายต่อหลายครั้ง ก็ยังไม่สามารถโค่นล้ม Cinema Man ลงได้ Cinema Man พุ่งเข้าใส่ไททันสปีกเกอร์แมนด้วยความเร็วของเครื่องไอพ่นจนเสียหลักและเกิดการต่อสู้ตะลุมบอนขึ้น ส่งผลให้ใบพัดเฮลิคอปเตอร์ที่ติดมากับลำโพงชุดอัปเกรดของ Cinema Man หลุดไป Cinema Man เข้าต่อสู้ด้วยพลังฝีมืออย่างไม่ลดละ เขาใช้ตะขอสามแฉกที่ไหล่ ซึ่งมีกลไกยืดออกแทงไปที่ไททันสปีกเกอร์แมนจนกระทั่งชุดลำโพงของมันหลุดออก ได้รับความเสียหายอย่างหนัก จนต้องหลบหนีไปชั่วคราว ซึ่งเป็นครั้งแรกที่โชว์ให้เห็นถึงพลังของอาวุธตะขอที่ติดตัวเข้ามาตลอด หลังจากการจบศึกการต่อสู้ทุกครั้ง Cinema Man มักจะหายตัวไปในหมอกมืดเหมือนกับ TV-MAN คนอื่นๆทุกครั้ง ซึ่งยังคงมีปริศนาว่าพวกเขาหายตัวไปที่ไหนกันแน่ Skibidi Toilet ตอนที่ สี่สิบหก เป็นอีกตอนหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงฝีมือการต่อสู้อันยอดเยี่ยมของ Cinema Man ภายหลังจากที่เจ้าพวกหัวส้วมได้เจอกับพลังแสงสีแดงที่ปล่อยออกมาจากจอภาพ และพลังเสียง ที เอช เอ็กซ์ ที่ทำให้พวกมันพ่ายแพ้อย่างราบคาบมาแล้ว มันจึงพยายามแก้ไขสถานการณ์ด้วยการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันสายตาและป้องกันเสียงที่หู อย่างเช่นเจ้า Vacuum Skibidi Toilet หัวส้วมเครื่องดูดฝุ่นยักษ์ที่สามารถดูดทุกอย่างที่ขวางหน้าเข้าไปในปากของมัน มันถูกปิดหูปิดตาเพื่อป้องกันตัวอย่างเต็มที่ และคิดว่าแค่นั้นจะเป็นวิธีการหลีกเลี่ยงอันตรายจากการโจมตีด้วยแสงและเสียงจาก Cinema Man ได้ แต่มันคิดผิดและประเมินสถานการณ์ต่ำไปอย่างมากเลยทีเดียว Cinema Man ไม่ใช่เก่งเฉพาะด้านการใช้พลังเหล่านั้นเพียงอย่างเดียว การต่อสู้ในระยะประชิดตัว เขาก็สามารถทำได้ไม่แพ้กัน ทันทีที่ Vacuum Skibidi Toilet พุ่งตัวเข้าใส่เขา Cinema Man ก็ใช้ชั้นเชิงที่เหนือกว่า ปล่อยหมัดเข้าใส่หน้าของมันอย่างเต็มแรง แล้วทันใดนั้นก็ใช้อาวุธลับ ซึ่งเป็นเหล็กตะขอสามแฉกที่ติดอยู่ด้านหลัง เสียบเข้าไปที่หัวของ Vacuum Skibidi อย่างจัง ทำให้มันสิ้นฤทธิ์ไปในทันที Cinema Man ได้แสดงบทบาทในฐานะนักรบผู้ไร้พ่ายมาอย่างยาวนาน แต่ในที่สุดด้วยความบ้าคลั่งและไม่เคยยอมแพ้ของพวก Skibidi ก็ทำให้พวกเขาต้องเกือบเสียท่าไปเหมือนกัน ในตอนที่ สี่สิบเจ็ด Cinema Man ถูกล่อลวงให้เข้าไปติดกับดักกลางวงล้อมของพวกมัน แม้ว่าจะมีฝีมือแข็งแกร่งสักเท่าใด แต่เมื่อถูกรุมหลายๆตัวก็ทำให้เขาเสียท่าไปไม่น้อย เขาถูก G-Man สองจุดศูนย์ โจมตีใส่ด้วยลำแสงที่ออกจากปืนที่ติดตั้งด้านข้างและดวงตา ถึงแม้ว่ามันไม่ทำให้ Cinema Man เสียหายหรือบาดเจ็บมากมาย แต่มันก็เพียงพอสำหรับการหลอกล่อให้ Skibidi ตัวอื่นเข้ามาลอบกัดด้านหลัง Skibidi ที่มีมือกงจักรใบเลื่อย รอคอยแอบซุ่มอยู่ก่อนแล้ว มันได้เข้ามาโจมตีจากด้านหลังโดยที่ไม่ทันรู้ตัว มันใช้กงจักรใบเลื่อยในมือ ตัดลำโพงที่ไหล่ทั้งสองข้างของ Cinema Man ออก ซึ่งเป็นการตัดกำลังลดทอนประสิทธิภาพการต่อสู้ของ Cinema Man ลงไปอย่างมาก แม้ว่าภายหลังมันจะถูก Cinema Man ซัดด้วยหมัดจนล้มคว่ำ แต่มันก็ได้ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้ Cinema Man กำลังเสียเปรียบ จังหวะที่กำลังเผลอหันมาจัดการกับ Skibidi มือใบเลื่อยอยู่นั้น เขาก็ถูก G-Man ยิงแสงใส่จากทางด้านหลังอีก จนทำให้เครื่องไอพ่นที่อยู่ด้านหลัง และลำโพงอัปเกรดที่อยู่หน้าอก หลุดออกไป เขากลายเป็นไททันทีวีแมนเวอร์ชั่นเดิมไปเสียแล้ว Cinema Man สูญเสียอาวุธอัปเกรดของเขาไป ทำให้ประสิทธิภาพการโจมตีลดทอนลง แต่ถึงอย่างนั้นฝีมือการต่อสู้และจิตใจที่เข้มแข็งของเขา ก็ยังคงสามารถเอาตัวรอดได้ เขาเหลือเพียงแค่อาวุธธรรมดาที่ติดตั้งไว้ตั้งแต่แรก นั่นคือตะขอที่ติดอยู่ที่แขน ตะขอถูกเชื่อมต่อด้วยโซ่อันแข็งแรง สามารถยืดและดึงกลับได้ มันถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพ Cinema Man ยิงตะขอที่อยู่บริเวณแขนออกไปเกี่ยวกระชาก G-Man เข้ามา เมื่อถึงระยะประชิดตัว Cinema Man ยิงลำแสงใส่หน้าของ G-Man อย่างเต็มๆอีกครั้ง และอีกเช่นเคย คราวนี้ก็เป็นแผนการของมันอีกครั้ง G-Man คือตัวหลอกล่อ ดึงความสนใจเท่านั้นเอง Cinema Man ถูกโจมตีจากทางด้านหลังอีกครั้ง คราวนี้ไททันสปีกเกอร์แมนได้ลอบใช้อาวุธมีด กระโดดเข้าโจมตีทีเผลอ เสียบมีดเล่มนั้นลงไปตรงกลางจอ ทำให้ Cinema Man ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ทุกอย่างถูกเตรียมการไว้หมดแล้ว Skibidi ตัวอื่นๆไม่รอช้า รีบบุกเข้ามาตามแผนที่วางเอาไว้ Skibidi แมงมุมยักษ์รุ่นอัปเกรดกำลังย่างก้าวเข้ามาอย่างประสงค์ร้าย ส่วนบนอากาศก็ปรากฏว่ามีเฮลิคอปเตอร์ปรสิตกำลังพุ่งตัวลงมาโจมตีจากทางด้านบน หวังจะเข้ามาโจมตีล้างสมอง Cinema Man ให้เป็นพวกเดียวกับมัน ถ้า Cinema Man ช้ากว่านี้ไปเพียงแค่นิดเดียว ต้องเสียท่าให้กับพวกมันอย่างแน่นอน แต่เขาก็ยังเอาตัวรอดได้ด้วยการหายตัวไปในหมอกสีดำ เป็นการถอยเพื่อหนีไปได้อย่างหวุดหวิด ปล่อยให้พวก Skibidi รู้สึกโกรธแค้นและเสียดายโอกาสที่จะโค่นล้ม Cinema Man ลงได้ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Cinema Man เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย